ถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่อยากจะให้เงินมหาศาลไหลเข้ามาสู่ตัวคุณ และนี่คือสัญญาณที่บอกว่าเงินกำลังมาหาคุณ คุณรู้จักและเชื่อในกฎแห่งแรงดึงดูดหรือเปล่า คุณเองหรือเปล่าที่กำลังสนใจเรื่องนี้ และหวังว่าไม่กี่คนที่ดูวิดีโอนี้จะรู้และเชื่อในกฎแห่งการดึงดูด และนี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคุณในการดึงดูดความมั่งคั่งที่กำลังมาหาคุณ หากคุณเองศึกษาคนที่เขามีความร่ำรวยและความมั่งคั่ง พวกเขาพูดกันบ่อยมากเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เช่น พลังแห่งการคิดบวก พลังแห่งการสร้างภาพ กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยจะสำแดงทุกอย่างให้ปรากฏขึ้น ดังนั้นมันก็อยู่ที่ว่าคุณคิดถึงความอุดมสมบูรณ์ ร่ำรวย และความสำเร็จ หรือว่าคุณไปโฟกัสที่ความขาดแคลน การไม่มีเงิน กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยเชื่อมั่นว่าทุกอย่างที่คุณคิดเนี่ยเป็นสัญญาณที่ทรงพลัง และจิตใต้สำนึกของคุณมันจะไม่แยกแยะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันคือหนี้สินหรือว่าทรัพย์สินหรือรายได้ สิ่งนั้นเนี่ยมันดีหรือไม่ดี แต่เชื่อเถอะว่าหากคุณคิดถึงความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งก็กำลังเดินทางมาหาคุณเช่นเดียวกัน และให้คุณเริ่มสังเกตสัญญาณในชีวิตคุณ ตัวละครใดในชีวิตที่เข้ามาหาคุณ สนับสนุนคุณ หรือว่าทำให้คุณฉุกคิดในบางเรื่องที่คุณเนี่ยจำเป็นต้องคิด หรืออาจจะคาดไม่ถึง ให้คุณสังเกตเหตุการณ์ต่างๆ และเมื่อคุณเนี่ยฝึกคิดให้มากขึ้นในเชิงบวก คุณจะเริ่มมองเห็นว่าทุกอย่างดีๆเนี่ยเริ่มเข้ามา ให้จับสัญญาณว่าทุกอย่างที่เข้ามาคือสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจดึงดูดอยู่หรือเปล่า หากมันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการ คุณก็กำลังดึงดูดมันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะต้องย้ายโฟกัสไปยังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ให้คุณเนี่ยพยายามคิดในแง่บวกเกี่ยวกับเงินมากขึ้น เกี่ยวกับความสำเร็จ ความร่ำรวยมากขึ้น คุณอาจจะเริ่มต้นสังเกตเห็นว่าตัวละครในชีวิตของคุณนั้นเปลี่ยนไป สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้สองทาง คุณอาจจะมองเห็นคนทั่วไปเนี่ยที่เขาเนี่ยมาพูดถึงบางสิ่งให้คุณเนี่ยต้องคิดถึงสิ่งนั้น หรือว่ากลุ่มเพื่อนที่เข้ามาในชีวิตคุณ หรือบางคนที่ย้ายออกไปจากชีวิตคุณ คุณเริ่มที่จะเห็นคนบางคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนใหม่คุณ คนรู้จักในตอนนี้ที่เขาเนี่ยจะพาคุณเข้าใกล้ความสำเร็จ ตัวละครเหล่านี้จะเปลี่ยนไปจากสิ่งที่เรียกว่าความคิดในจิตใต้สำนึก บางคนเนี่ยมีความมั่งคั่งต่ำเพราะพวกเขาก็คิดถึงแต่สิ่งนั้นความขาดแคลน แต่คนที่มีจิตใต้สำนึกสูงส่งเนี่ยเขาก็มักจะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ร่ำรวย เพื่อนดีๆ เหตุการณ์ดีๆเข้ามา และคุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเมื่อคุณปรับความคิดไปที่เชิงบวกว่าคุณต้องการความร่ำรวย ทุกสิ่งที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมด ผู้คนสถานการณ์เวลาต่างๆ ทุกๆเรื่องเลย มันก็กำลังปรากฏตัวในความเป็นจริงของคุณนั่นเอง และนั่นจะเป็นสัญญาณที่ยิ่งใหญ่ หากคุณสังเกตความมั่งคั่งที่กำลังเข้ามาหาคุณ และทีนี้มาสังเกตดูการใช้จ่ายของคุณที่เป็นสัญญาณว่าเงินกำลังจะมาหาคุณ หากวันนี้คุณมีการใช้จ่ายอะไรก็ตามในชีวิตประจำวัน ให้คุณสังเกตตัวเอง และคุณจะเริ่มพบว่าคุณกำลังซื้อของและซื้อทุกอย่างอย่างไร้กังวล นั่นเป็นสัญญาณขนาดใหญ่ว่าความมั่งคั่งกำลังเดินทางมาหาคุณ เพราะว่าคุณไว้วางใจในเงิน ความมั่งคั่งเนี่ยที่คุณจะได้รับมาจากความไว้วางใจในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นหากคุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ก็ต้องไว้วางใจว่าเงินก้อนใหญ่เนี่ยจะเข้ามาหาคุณ นั่นหมายความว่าหากคุณเนี่ยไม่กังวลกับการใช้จ่ายหรือการทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเงิน สัญญาณเนี่ยกำลังบอกชัดเจนว่าความมั่งคั่งจะเข้ามาหาคุณ กฎแห่งแรงดึงดูดไม่สนใจว่าคุณกำลังรับเงินหรือว่าจ่ายเงิน กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ความสนใจจริงๆเกี่ยวกับเงิน สิ่งใดก็ตามที่เราเนี่ยให้ความสนใจ สิ่งนั้นก็จะเติบโตและเงินก็ไม่ต่างกัน เงินจะเติบโตและเติบโตมากขึ้นในที่ที่มันถูกใช้และคิดถึงมันบ่อยที่สุด ในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นและการใช้จ่ายที่มากขึ้นอาจจะเป็นสัญญาณขนาดใหญ่ที่ความมั่งคั่งของคุณกำลังมุ่งไปข้างหน้า และถ้านั่นเป็นแนวคิดที่น่าสนใจสำหรับคุณ คุณอาจจะบอกกับตัวเองว่านั่นล่ะเป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าฉันจะเก็บเงินออมเงิน หรือว่าใช้เงิน เงินเนี่ยก็จะเพิ่มพูนขึ้นมากขึ้นทุกที เพราะฉะนั้นเศรษฐีเนี่ยเขาเต็มใจจ่ายเงินก้อนใหญ่ เพื่อให้เขามีความสุขกับสถานที่เที่ยว เสื้อผ้า รถ บ้าน หรืออะไรก็ตามที่มันสนองอิสรภาพของพวกเขา เพราะฉะนั้นคุณเองก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะรับหรือจ่าย จิตใต้สำนึกสนใจเพียงแค่ความรู้สึกเกี่ยวกับเงินเท่านั้น ให้คุณนะครับ เริ่มฝึกจับสัญญาณจักรวาลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผู้คนเนี่ยนำอะไรมาพูดกับคุณ บอกกับคุณ หรือว่าคุณเห็นอะไรในโซเชียลมีเดีย หรือว่าความเป็นจริงก็ได้ หรือว่าการใช้จ่ายของคุณเป็นอย่างไร คุณคิดและวางใจกับเงินอย่างไร หรือว่าการรับเงินเข้ามาคุณคิดกับเงินอย่างไร ตอนที่คุณเนี่ยสร้างรายได้ได้มากขึ้น คุณคิดอย่างไร ตอนที่คุณเนี่ยจับจ่ายออกไป คุณคิดอย่างไร หากการรับรู้ของคุณเนี่ยโฟกัสไปเพียงแค่ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความมั่งคั่ง นั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณมากขึ้น มากขึ้น เงินจำนวนมากน้อยแค่ไหนก็ตามจะเข้ามาหาคุณ ตามความรู้สึก การรับรู้ของคุณ และการให้มุมมองต่างๆ เกี่ยวกับเงินของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการรับหรือการจ่าย ถ้าคุณเนี่ยมีอารมณ์ที่รู้สึกแย่และกดดัน เวลาที่คุณต้องจ่ายเงิน เช่น จ่ายค่าน้ำมัน จ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าบัตรเครดิต เมื่อคุณเครียดและเป็นทุกข์ คุณก็จะดึงดูดความทุกข์และความเครียดเข้ามามากขึ้น ฝึกจับความคิดและความรู้สึกของคุณให้ทันว่าในขณะที่คุณจ่ายเงินคุณคิดอะไรในหัวในขณะที่คุณรับเงินคุณคิดอะไรในหัวเพราะฉะนั้นเมื่อคุณฝึกจับความคิดได้แล้วคุณก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยมีอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่มีเงินเป็นทุกข์แน่นอนว่าเมื่อคุณจับมันได้แล้วรีบย้ายโฟกัสไปยังความอุดมสมบูรณ์และร่ำรวยเพื่อให้คุณเนี่ยได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแม้ว่าสถานการณ์ความเป็นจริงตอนนี้การเงินของคุณเนี่ยอาจจะดูย่ำแย่และไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่แต่กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าคุณจำเป็นต้องฝึกที่จะหลอกสมองว่าฉันมีแล้วฉันเป็นแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการฝึกนะครับก็คือหากวันนี้คุณไร้ข้อจำกัดทางด้านการเงินและก็มีอิสรภาพทางด้านของเวลาและเงินทั้งหมดเลย คุณเนี่ยจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับเงินต่อให้คุณจะใช้จ่ายเนี่ยอาหารที่ราคาสูงมากๆโรงแรมเนี่ยที่ราคาสูงมากๆคุณจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับเงินคุณก็จะยังคงสบายใจอยู่ใช่ไหมแน่นอนครับมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ฝึกสวมการเป็นว่าทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายเงินหรือว่าได้รับเงินก็ตามคุณสบายใจมากๆคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกปล่อยวางคุณเชื่อใจมันและคุณก็คิดว่ามันมีเงินมากมายเหลือเฟือสำหรับฉันเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยทำให้เราหลอกตัวเองไหมใช่ครับมันคือการหลอกตัวเองถ้าเป็นพูดภาษาทางการก็คือสวมการเป็นถ้าวันนี้คุณหลอกสมองว่าตัวคุณเนี่ยมีแล้วเป็นแล้วและรวยแล้วและสำเร็จแล้ว เนี่ยคุณดีใจไหมหรือว่าคุณรู้สึกดีคุณย่อมรู้สึกดีมากกว่า แต่เพราะว่าวันนี้คุณหลอกสมองว่าคุณจนมานานแล้วนั่นเป็นเหตุผลเดียวครับที่คุณทุกข์ทรมานด้านการเงิน กฎแห่งแรงดึงดูดก็คือคุณกำลังหลอกสมองว่าคุณรวยถูกแล้วครับนั่นคือการสวมการเป็นที่ดีที่สุดเพราะว่าหากคุณเนี่ยเอาความทุกข์นำด้านการเงินไปดึงดูดเงินคำตอบที่ชัดเจนก็คือคุณจะขาดแคลนเงินหรือว่าคุณจะไม่มีเงินหรือคุณเนี่ยก็ต้องทุกข์ใจเรื่องการเงินต่อไปอีกแต่หากวันนี้คุณใช้ความสุขการมีอยู่การได้แล้วการได้รับแล้วการมีแล้ว เมื่อคุณได้ใช้ความรู้สึกและอารมณ์เหล่านี้ไปหาเงินแน่นอนครับว่าคุณก็จะดึงดูดมันเพราะว่าเงินมหาศาลเนี่ยคือพลังงานที่สูงมากๆและเป็นความเชื่อและความคิดที่อยู่ในระดับคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงมากๆเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับสัญญาณที่บอกว่าเงินกำลังมาหาคุณไม่ว่าคุณจะหาเงินใช้เงินออมเงินหรือลงทุนก็ตามคุณจะวางใจในเงินคุณจะบอกว่าฉันไว้วางใจในเงินของฉันเพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์ความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรคุณจะวางใจว่าเงินจะเข้ามาหาคุณเสมอ และคุณจะไม่มีความกังวลอีกต่อไป และคุณจะจับสัญญาณไปที่การคิดถึงสิ่งดีๆความร่ำรวยความเหลือเฟือจากสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้หรือว่าคุณกำลังมองหามัน แน่นอนว่าเงินจะมาหาคนที่คิดเกี่ยวกับมันในแง่ดีเท่านั้น หากคุณไม่เชื่อใจมันกังวล นั่นก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าเงินจะไม่เข้ามาหาคุณเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้จงส่งสัญญาณความไว้วางใจเกี่ยวกับเงินออกไปยังจักรวาลของคุณคุณทำได้ครับ